ซื้อดอกไม้ตรงนี้จุดเดียวเท่านั้นนะคะ
อากงเห้งเจียอยู่จุดที่สามตรงข้ามกับกระบองสีทอง
อันนี้เปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน
ทุกวันจ้ะ
เปิดทุกวันนะคะ
ห้าโมงครึ่ง
แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ ห้าโมงครึ่งนะคะ แปะกงแปะมา เปิดทางขอลาภ จุดธูปห้าดอก ของทีกงฟ้าดินนะคะ ธูปห้าดอกเช่นกันนะคะ อันนี้เป็นจุดที่สามนะคะ บูชาไต่เสียฮกจูงนะคะ เจ้าพ่อเห้งเจีย จุดที่นี้นะคะ ขอความร่ำรวยความเป็นเศรษฐีนะคะ ตรงนี้จุดธูปเก้าดอกนะคะ เทพเจ้าใส่ชิงเจียนะคะ สวัสดีค่ะ พามาเที่ยวอุทยาน อุทยานอะไรเอ่ย สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยว อุทยานถ้ำเขาชะอางนะคะ ตำบลบางไผ่ อำเภอ ด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาไหว้ พระนะคะ แล้วก็มาไหว้พระพุทธรูปนะคะ ตรงนี้มีแผงลอตเตอรี่เยอะแยะเลย เดี๋ยวเราค่อยมาเสี่ยงโชคกันนะคะ ไหว้พระขอพรกันก่อน เดี๋ยวเราไหว้ เรียบร้อยนะคะ แล้วเราค่อย อันนี้ก่อน เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะ เห็นเขาเดินขึ้นไปข้างบนเราไปไหว้กันก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ต้องมาซื้อดอกไม้ตรงนี้จุดเดียวเท่านั้นนะคะ
อากงเห้งเจียอยู่จุดที่สามตรงข้ามกับกระบองสีทอง
อันนี้เปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน
ทุกวันจ้ะ
เปิดทุกวันนะคะ
ห้าโมงครึ่ง
แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ ห้าโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราพาไปไหว้กันค่ะ นี่เราได้ชุดแล้วนะคะ
ที่นั่นนี่ให้ไปโคก
ดอกดาวเรืองแล้วก็ต้นเทียนมหาราบนะคะ เดี๋ยวเราพาไปไหว้กันค่ะเพื่อนๆ ตามมาเลย
ปลาก็ออกลูกเต็มเลย
เราต้องเริ่มต้นจากจุดที่หนึ่งนะคะ จุดที่หนึ่งคืออากงเห้งเจียนะคะ หรือองค์ไต่เซียฮุกโจวนะคะ ไหว้ตรงนี้ก่อนนะคะ จุดที่หนึ่งค่ะ จุดที่หนึ่งแปะกงแปะมา เปิดทางขอลาภ จุดธูปห้าดอก
มาก แป๊ะกงแป๊ะม่า
วันนี้ใส่แดงมาเลย เหมาะมาก ต่อไปเป็นจุดที่สองนะคะ จุดแรกนี้แปะกงแปะม่านะคะ ธูปห้าดอก จุดที่สองทีกงฟ้าดินนะคะ ธูปห้าดอกเช่นกันนะคะ อันนี้เป็นจุดที่สามนะคะ บูชาไต่เซียฮุกจูนะคะ เจ้าพ่อเห้งเจีย อันนี้จุดธูปสามดอก ไหว้จุดที่หนึ่ง ห้าดอก จุดที่สอง ฟ้าดิน จุดที่สาม เทพเห้งเจียนะคะ สามดอก ครบทั้งหมด สิบสาม ดอกนะคะ เราก็จะเดินตรงไปนะคะ ไปไหว้จุดอื่นต่อนะคะ เดินผ่านด้านนี้นะคะ เป็นทางลงไปนะคะ ฝนตกเอาไว้นะคะ ต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะคะ จุดที่สี่ ฉีเทียนน้อย ประธานทรัพย์นะคะ จุดธูปสามดอกค่ะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีแล้วนะคะ จุดที่สี่ จุดธูปสามดอกนะคะ เมื่อจุดธูปสามดอกไหว้เฉียน ฉีเทียนน้อยนะคะ จุดธูปสามดอกเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็มาตรงจุดต่อไปนะคะ เขียนแผ่นทองผูกดวงนะคะ แล้วก็หยอดไปในน้ำเต้าแห่งนี้นะคะ เป็นอันจบนะคะ โชคดีว่าฝนตกนะคะเมื่อคืน ทั้งนี้ถึงจะมีแดดแต่ก็ยังมีความชื้นนะคะ อากาศไม่ร้อนนะคะ นี่ค่ะ ฉีเทียนน้อยนะคะ ประธานทรัพย์ อันนี้เป็นจุดไหว้ที่สี่นะคะ ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเขียนแผ่นดวงใส่ในน้ำเต้าค่ะ จุดต่อมาเป็นจุดที่ห้านะคะ เท้ามั่งมีค่ะ บูชาเท้ามั่งมีนะคะ ขอความร่ำรวยความเป็นเศรษฐีนะคะ ตรงนี้จุดธูปเก้าดอกนะคะ เป็นท้าวเวสสุวรรณปางเด็กค่ะ ไหว้เสร็จเราก็ต้องมาตีฆ้องเอาฤกษ์เอาชัยนะ เทพเจ้าใส่ชิงเจียนะคะ สะพานไม้จุดนี้นะคะ เป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างเทพเจ้านะคะ ไปยังตลาดนะคะ ตลาดหัวกัวซานนะคะ เรียกว่าสะพานแห่งความอบอุ่นใจค่ะ ทั้งเทพเจ้าแล้วก็ตลาดหัวกัวซานนะคะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันนะคะ ใครที่สะดวกก็ปักหมุด จี พี เอส มาได้เลยค่ะ ที่อำเภอด่านมะขามเตี้ยนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ปักว่าตลาดหัวกัวซานก็ได้นะคะ หรือว่าวัดถ้ำเขาชะอางก็ได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจ กดไลค์ พิมพ์คอมเมนต์ ให้ช่อง มายด์สตอรี่ ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้คงลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้ร่ำรวยมีความสุข เฮงๆรวยๆค่ะ